สวัสดีครับ ผมประพังกรมิตรจิต นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Cross-site Scripting หรือ XSS Cross-site Scripting คือช่องทางหรือวิธีการที่แฮกเกอร์ใช้ในการขโมยข้อมูลผ่านทางหน้าเว็บเพจนะครับ การขโมยข้อมูลด้วยวิธี Cross-site Scripting คือการนำเอาสคริปต์ไปฝังที่หน้าเว็บที่มีช่องโหว่ตัวอย่างนะครับ Cross-site Scripting ในรูปแบบที่ 1 ถ้าเรา request ไปที่ URL URL สีเขียวนี่นะครับ โดยส่ง keyword ด้วยคำคำนี้ไปด้วยว่า gen zero type มั้งครับ <laughs> output ก็จะแสดงคำว่าคำ keyword ที่เราส่งออกไปออกมา ทีนี้ถ้าสมมุติเราเปลี่ยน URL เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนจาก keyword เราส่งไป แทนที่เราจะส่งเป็นคำตรงเลย แต่เราส่งเป็นสคริปต์ไปละครับนี่ครับสีแดงๆ ส่งสคริปต์โดยเป็นสคริปต์ของ JavaScript นะครับ ส่งคำสั่ง alert ไป output ก็จะแสดงคำเดิมออกมานะครับ keyword เดิมเราออกมา แต่จะเป็นคนละรูปแบบกับตอนแรก คือเบราว์เซอร์จะตีความว่ามันเป็น JavaScript ซึ่งใช้ฟังก์ชัน alert นะครับครับ ตามภาพนี้นะครับ ผลลัพธ์ของการรันสคริปต์ออกมาอย่างนี้นะครับ เราจะป้องกันการใส่สคริปต์ไปกับ URL ของเราได้ไง คือเราต้องแปลงแท็ก HTML ให้อยู่ในรูปแบบอื่น ที่ทำให้สคริปต์ที่ไม่พึงประสงค์นั้นไม่สามารถทำงานได้ เช่น การเปลี่ยนแท็กสคริปต์นะครับ แท็กที่มีคำว่าสคริปต์นี้ให้กลายเป็นรูปแบบอื่น อย่างเช่น เปลี่ยนเป็น nlt อะไรก็ว่าไปนะครับครับ จากเดิมที่เป็น URL ตามนี้ มีสคริปต์ตามนี้ เราก็จะเปลี่ยนสคริปต์2หน้าหลังนี้นะครับ แท็กสคริปต์นี้ให้เป็นคำอื่นแทน ซึ่งจะทำให้สคริปต์ไม่ถูกรันอีกแล้ว เพราะมันไม่ได้ถูกตามรูปแบบแท็ก HTML นะครับ ซึ่งเราจะทำวิธีดังกล่าว เราต้องอาศัยฟังก์ชันใน PHP ก็คือ html range title ซึ่งจัดการการเปลี่ยนแปลงข้อความของ URL ที่ใส่ไปนะครับ อ้าว แล้วมันอันตรายยังไงการใส่สคริปต์กับ URL นั้น ก็ลองนึกดูนะครับ ถ้าเกิดโค้ดสคริปต์ที่ผมใส่ไปน่ะ มันไม่ได้เป็นแค่คำสั่ง alert ที่แสดงข้อความอย่างในตัวอย่าง แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดที่สามารถขโมยค่าที่สำคัญบางอย่าง เช่น ค่าคุกกี้ username password ของคุณไปได้ล่ะ จะเป็นยังไง อันตรายใช่ไหมครับเอาครับ Cross-site Scripting รูปแบบที่ 2 นะครับ ก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่า จะอยู่ในลักษณะของการเปิดช่องโหว่ในฟอร์มของหน้าเว็บของเราเลย ช่องโหว่ในฟอร์มของหน้าเว็บเป็นยังไง ก็คือ การเปิดช่องทางให้ผู้ใช้คนอื่นน่ะสามารถใส่สคริปต์ได้ แต่เราไม่มี กระบวนการการกลั่นกรองความอันตรายของสคริปต์ที่ใส่เข้ามา ยกตัวอย่างถ้า พูดถึงแล้วก็อย่างเว็บไซต์ที่มีกล่องข้อความที่ เปิดให้ผู้ใช้ใส่สคริปต์เพื่อตกแต่ง ID ของเราอะไรเข้าไปได้นะครับ ถ้าเกิด ให้เขาใส่เข้ามาโดยเราไม่ได้กรองว่าเป็นสคริปต์อันตรายหรือเปล่าก็จะเกิดอันตรายได้ภายหลังนะครับ นะครับ ตัวอย่างสคริปต์ที่อันตรายนะครับ สคริปต์จากในกรอบแสดงครับจะสคริปต์ตามนี้สคริปต์นี้ มีความอันตราย คือ แฮกเกอร์ที่สร้างเซิร์ฟเวอร์จะเพื่อรับ request รูปภาพที่เบราว์เซอร์ของเหยื่อส่งออกไป เขาก็จะบังคับด้วย สคริปต์นี้ให้ส่งข้อมูลคุกกี้ทั้งหมดออกไปด้วย ก็คือถ้าเกิดเรา ไป โหลดภาพอะไรพวกนี้ครับ เขาก็จะว่าใช้โค้ดเนี้ย ขโมยข้อมูลจากเครื่องเราไปด้วย ประมาณนี้นะครับ ครับ การป้องกันนะครับ การป้องกัน Cross-site Scripting อาศัยการกรอง Input จากผู้ใช้เป็นหลัก โดย Input ต่างๆ ไม่ควรถูกนำมาใช้งานได้ในทันที แต่ต้องมีการกรองก่อนทุกครั้ง และต้องมั่นใจได้ว่าผู้ใช้ไม่สามารถวางสคริปต์ใดๆ ลงในเว็บได้โดยตรง ครับ แต่ไม่ต้องกังวลให้มากไป เพราะว่า CMS หรือ พูดง่ายก็คือเว็บไซต์สำเร็จรูปในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ค่าความปลอดภัยเริ่มต้นของ หลาย ๆ ตัว มันจะตั้งค่าความปลอดภัยสำหรับ Cross-site Scripting ไว้เป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็ ที่ทำให้เราเบาใจได้อีก อย่างนึงครับ คือระบบป้องกันจำพวก Intrusion Detection System หรือ IDS พวกระบบพวกนี้หลาย ๆ ตัวก็จะมีความสามารถในการตรวจจับได้ว่าผู้ใช้พยายามโพสต์สคริปต์เข้ามาในเว็บเราหรือไม่ ถ้ามีการโพสต์สคริปต์เข้ามาก็จะทำการแจ้งเตือนแต่เนิ่น ๆ แล้วก็ทำให้เราจัดการได้ ในทันท่วงที ทำให้เว็บเราปลอดภัยดีขึ้นนะครับ ใครเป็นผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหา Cross-site Script Cross-site Script เป็นปัญหา ที่มีผู้รับผิดชอบโดยตรงคือนักพัฒนาเว็บไซต์นะครับ โดยตรงเลย เขาต้องเป็นคนจัดการป้องกันปัญหาเหล่านี้ ส่วนผู้ใช้อย่างเราก็อย่าไม่ควรไปทำให้เขาไปต้องเพิ่มงานให้เขามากนะครับ เขา ความระมัดระวังในทุกๆ Input เป็นสิ่งสำคัญมาก นักพัฒนาเว็บไซต์ต้องคำนึงถึงสิ่งนี้อย่างดี เพราะเว็บไซต์ของเรา เราเปิดโอกาสให้กับคนทั้งโลกที่ไม่ แน่ใจว่าใครพยายามทำอะไรอยู่บ้าง เป็นอันตรายนะครับ เอาครับ ขอให้ ทุกคนโชคดีไม่เจอปัญหา Cross-site Scripting นี้นะครับ ผมครับ